โครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เด็กเลี้ยงแกะกับการเรียนรู้ผ้าทอกะเหรี่ยง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ศึกษาความเป็นมา องค์ความรู้ด้านผ้าทอกะเหรี่ยงของชาวกะเหรี่ยง 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การทอผ้ากะเหรี่ยง 3. เพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถทอผ้ากะเหรี่ยงและขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนได้ 4. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น เป้าหมาย 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เห็นความสำคัญ มีองค์ความรู้ด้านผ้าทอกะเหรี่ยงอยู่ในระดับดี 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถทอผ้ากะเหรี่ยงได้ 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถถ่ายทอดความรู้ด้านผ้าทอกะเหรี่ยง กระบวนการดำเนินงาน วงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ต้นน้ำโมเดล P Plan ประชุมวางแผนระหว่างผู้บริหาร ครู ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนที่สนใจผ้าทอกะเหรี่ยง ประสานติดต่อวิทยากรท้องถิ่นที่มีความชำนาญการในการทอผ้ากะเหรี่ยง กำหนดปฏิทินการดำเนินกิจกรรมผ้าทอกะเหรี่ยง D Do นักเรียนเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของผ้าทอกะเหรี่ยง เรียนรู้อุปกรณ์ลายผ้าและเทคนิคในการทอผ้ากะเหรี่ยง นักเรียนเรียนฝึกปั่นด้าย เดินด้าย และทอผ้ากับวิทยากรท้องถิ่น C Check วิทยากรติดตามตรวจสอบผลงานและให้ข้อเสนอแนะ A Act ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมน้อยและขาดความต่อเนื่องในการทอผ้ากะเหรี่ยง หลักการต้นน้ำโมเดล ต้นน้ำ คือครูและนักเรียน กลางน้ำ คือวิทยากรและวิธีการ ปลายน้ำ คือนักเรียน ครู โรงเรียน ชุมชน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นผ้าทอกะเหรี่ยง นักเรียนรู้จักผ้าทอกะเหรี่ยงเพิ่มขึ้น โดยเรียนรู้จากวิทยากรท้องถิ่น สามารถปั่นได้ เดินได้ รู้วิธีการทอผ้าที่ถูกต้อง และสามารถทอผ้าได้ ครูและโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เป็นการอนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อยู่คู่กับชนเผ่ากะเหรี่ยง หรือปกาเกอะญอสืบต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนรู้จักกระบวนการทอผ้ากะเหรี่ยง นักเรียนได้อนุรักษ์ ตระหนัก เห็นคุณค่า สามารถเผยแพร่วัฒนธรรมการทอผ้ากะเหรี่ยง การนำเสนอเผยแพร่องค์ความรู้ด้านผ้าทอกะเหรี่ยง 1. จัดนิทรรศการการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ผ้าทอกะเหรี่ยง ณ สำนักพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์การมหาชน วันที่ 5 ถึง 7 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2562 2. จัดนิทรรศการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ผ้าทอกะเหรี่ยง เนื่องในการประชุมผู้บริหารสัญจรกลุ่มอำเภอแม่วาง ณ โรงเรียนพัฒนาต้นน้ำที่ 5 ขุนวาง วันที่ 13 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 3. เผยแพร่ทางเว็บไซต์ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 ร่วมจัดกิจกรรมนิทรรศการ มอบรางวัลยกย่อง เชิดชูเกียรติ การดำเนินกิจกรรมตามโครงการขับเคลื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2563 ณ ศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ล้านนา ค่ายลูกเสือเหนือเกล้า อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563